กาแฟ2 ออนซ์นมสดนม
ชิโน่เย็น
mix เหมือนเดิมครับเหมือนเอสเปรสโซ่เลย
คาปูชิโน่เย็น
แล้วก็วิธีการชงก็คือชงเหมือนเอสเปรสโซ่เลยแต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเพิ่มไซรัปที่เรียกว่า hazelnut
เฮลไซนัส เฮลไซนัส
นี่ผมเอาออกมาจากกระเป๋าจากบ้านเลยครับ hazelnut
เฮลไซนัส
จะไม่ใช่คาราเมล
คาปูมันจะเติมอันนี้
เฮลไซนัส
ถ้าเป็นคาปูเย็นต้องเติมตัวนี้
เฮลไซนัส
ถ้าอันนี้คือคาราเมล
คาราเมล
ไม่เหมือนกัน ดมไหมครับ
ขวดเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
มันสิก่อน
อ๋อ
ขวดอันนี้ยี่ห้อลองบีครับแต่ว่ากลิ่นไม่เหมือนกันเราลองดมดู
คาราเมล
เฮลไซนัส
อันร้านที่ว่าเราประจำเลยมัน
อาจารย์แล้วนมที่เป็นพาสเจอร์ไรซ์ที่เป็นเหมือนนมสดอะที่อยู่ในห้างอะ
ว้าว คาราเมล
เฮเซลนัทอะมันใช้ด้วยกันได้
เฮลไซนัส
เป็นกลิ่นมันจะคล้ายๆกลิ่น
มันเป็นนมครับมันไม่ใช่ไซรัปต้องใช้เป็นไซรัป
อาจารย์
เป็นกลิ่น
ขอดูกลิ่นนิดหนึ่งนะ
ใช่อันนี้คือไซรัป
ความหวานคล้ายๆกันแล้วกินคนละกลิ่น
ใส่นี่ก็ได้อุ้ยแต่นี่รู้สึกเหนียวเลยนะอาจารย์เมื่อกี้นมนิดเดียวก็ได้
คาราเมล
อันนี้ดมกลิ่นแล้วกันครับดมกลิ่นครับ
พอ เฮ้ยอ่ะพี่
สำหรับคาปูชิโน่เย็น
คาปูชิโน่เย็นใช้
ไม่ใช่
hazelnut นะครับไม่ได้ใช้คาราเมลนะแต่บางคนไม่ชอบถั่วอันนั้นคือ
เฮลไซนัส
hazelnut มันคือถั่วชนิดหนึ่ง
อันนี้
อ๋ออันนี้คือคาปูชิโน่
คือเราดมอย่างเงี้ยครับมันถั่วๆเนาะแต่มันแปลกตรงที่ว่าพอเราไปรวมกับกาแฟนมครับมันกินอร่อยใช่ครับ
ถ้าดมได้ไหม ใช่ มันไม่ได้กลิ่นใช่
อร่อยอร่อยกว่าคาราเมล
มันใส่คาปูในคาปูชิโน่
อาจารย์รสชาติมันจะเหมือนน้ำผึ้ง
เธอ
มันมีความ
ใช่ออกถั่วๆนิดนึง
มันหอมหอม
อันนี้แหละคือใส่
มันจะคล้ายน้ำ
เหมือนถั่ว
เหมือนถั่วๆหน่อย
ผึ้งแต่ว่ามันจะไม่เหมือนน้ำผึ้งโดยตรง
ตัวเนี้ยเหมาะกับกินกับคาปูชิโน่ เหมาะกับกินกับคาปูชิโน่แต่
ใช่มันเป็นน้ำผึ้ง
ถ้าเกิดทำเป็นลาเต้ให้ใส่คาราเมล จะอร่อยกว่า
ตามตรงนี้
ครับ
เหมือนกับน้ำผึ้ง
อันเนี้ยดมมันแปลกมากไม่ชอบอ่ะแต่พอเราเอาไปชงใส่เป็นคาปูดูครับอร่อยนวล
ลองชิมดูเหมือนกับน้ำผึ้ง นิดๆอ่ะ
อ๋อก็คือนอกจากนมสดนมมิกแล้วก็ใส่อันนี้
ขวดเท่าไหร่ครับ
150หรือ130เนี่ยครับยี่ห้อนี้ไม่แพงครับลองบีบไม่แพง คือตอนนี้ไล่
อืม
step ไปเลยคือติ่งฟง
ติ่งฟง
ราคาต่ำกว่า100
ติ่งฟง
ถ้าลองบีชตั้งแต่ 100จนถึงประมาณ200ถ้าเป็นซินยอริต้าคือ200ขึ้นไปจนถึง300ลินจะ200ถึง400มูนินตั้งแต่400ขึ้นไปจนถึง800แต่ละยี่ห้อราคาไม่เท่ากันแต่สุดท้ายก็คือน้ำเชื่อมเหมือนกันแต่ว่าสูตรผสมไม่เหมือนกัน
ลองดู
การแต่งกลิ่นการอะไรไม่เหมือนกัน ดังนั้นตัวนี้ครับตามสูตรเนาะตามสูตรเขาบอกว่าให้ใส่ hazelnut 20 ml
อืม
คนให้เข้ากันเทใส่แก้วโปะฟองนมแล้วก็โรยผงโกโก้ นะครับงั้นสิ่งที่มันไม่เหมือนกันกับเอสเปรสโซ่คือกาแฟผสมทุกอย่าง ใส่แก้วโปะน้ำแข็งแล้วก็เติมฟองนมข้างบนนะแล้วก็โรยผงโกโก้นิดนึงมันก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างเอสเปรสโซ่กับคาปูชิโน่
อืม
ส่วนคนที่ไม่ชอบถั่วครับลองแล้วไม่ชอบถั่วก็เปลี่ยนจาก hazelnut เป็นคาราเมล นะครับคาราเมลหรือถ้าเกิดคาราเมลไม่ได้ก็เป็นวานิลาไซรัป คือที่ต้องมีติดร้านต้องมี3ตัวครับมีคาราเมลมี hazelnut แล้วก็มีวานิลา3ตัวนี้คือเป็นน้ำเชื่อมที่แบบ มันช่วยชีวิตได้หลายเมนูมากนะครับประมาณนี้